อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตาภัทภูริโต เวสสะพุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันจันทร์ วันจันทร์ต้นสัปดาห์ วันจันทร์วันที่ 27 เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2565 นะครับผม ในห้วงช่วงเวลาใกล้เที่ยงของวันนี้ก็จะขอนำเรียน นำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาทัศนศึกษาวัตถุมงคลทิพย์อันเป็นเรียกว่าของดีของวิเศษ นะครับผมซึ่งกำลังได้รับความศรัทธาจากศรัทธาญาติโยม ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศในห้วงช่วงเวลานี้ นั่นก็คือ องค์ มหาเทพ องค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะครับผม เมื่อเอ่ยพระนามขององค์ท้าวเวสสุวรรณ ก็คิดว่าพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านก็คงจะลำลึกนึกถึงและก็ถึงบางอ้อกันได้ดีนะครับผมเพราะว่ากระแส ความยอดนิยม ศรัทธาในองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณในห้วงช่วงเวลาปี 2565 นี้เป็นกระแสแรงนะครับผม แล้วก็ในห้วงช่วงเวลาปี 65 เศรษฐกิจของบ้านเราแล้วก็ทั่วโลกนั้นก็ค่อนข้างจะ น้ำลายเหนียวไปโดยทั่วหน้ากันนั่นเองเพราะฉะนั้น กระแสองค์ ท่านท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งเรียกว่าเป็นมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ทางด้านโภคทรัพย์นี่แหละครับผม ด้านมั่งคั่งความมั่งมี สีสุข ด้านโภคทรัพย์นี้จึงได้รับ ความนิยม จากศรัทธามหาชนทั้งหลายในห้วงช่วงเวลานี้เป็นอย่างยิ่งนั่นเองนะครับผม สำหรับ ตำนานขององค์ท้าวเวสสุวรรณนั้นนะครับผม หลายๆท่านบางท่านก็คงจะได้ทราบกันพอสมควรแล้วนั่นเองก็จะขออนุญาตกราบเรียน เล่าตำนานโดยย่อขององค์ท้าวเวสสุวรรณ สักนิดหนึ่งนะครับผม องค์ท้าวเวสสุวรรณนั้น ในตามตำนานได้กล่าวว่า ในสมัยห้วงช่วงเวลาที่องค์ท่านนั้น เป็นมนุษย์นี่แหละครับผม องค์ท่านนั้นได้ประกอบอาชีพทางด้านการค้าการขายเรียกว่า ค้าขายจนร่ำรวยนั่นเอง และด้วยอุปนิสัยที่องค์ท่านนั้นเป็นผู้ที่มีใจบุญสุนทานมีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์นี่แหละครับผมถึงแม้ว่าองค์ท่านนั้น จะค้าขายร่ำรวยมหาศาลท่านก็ยังประกอบจิตใจด้วยเมตตาธรรมเมตตาทาน ท่านได้ช่วยเหลือบริจาคทานให้กับบรรดาผู้ที่ยากจนทั้งหลายตลอดช่วงอายุขัยของท่าน นะครับผมและองค์ท่านนั้นก็จะเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีจิตใจฝักใฝ่ทางด้าน พระธรรมด้วยนั่นเอง นะครับผมเมื่อองค์ ท่านได้ หมดอายุขัยละสังขารได้ไปบังเกิดเป็นพรหมนี่แหละครับผม ได้ไปเกิดเป็นพรหม แล้วก็ได้รับมอบหมาย มีหน้าที่ ให้เป็น หนึ่งในท้าว จตุโลกบาลทั้งสี่ทิศนั่นเอง ก็หมายความว่า ท้าว องค์ท้าวเวสสุวรรณ จะปกป้องคุ้มครองโลกมนุษย์ทางด้าน จะปกป้องคุ้มครองทางด้านทิศเหนือ ท้าววิรุฬหก จะคุ้มครองทางด้านทิศใต้ ท่านท้าวทัตตรสจะคุมทางด้านทิศตะวันออกและท่านท้าววิรูปักษ์จะคุมทางด้าน ทิศตะวันตกนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นองค์ท้าวเวสสุวรรณ จึงเป็น เทวตานุสติก็คือว่าเป็นเครื่องแสดงออกถึงการ ปฏิบัติธรรม ด้วยการบริจาคทานการรักษาศีล และ การปฏิบัติภาวนาจิตเพื่อจะได้นำไปสู่ การได้เกิดเป็นองค์เทพพรหมเทวดานั่นเอง องค์ท้าวเวสสุวรรณได้ตามตำนานกล่าวว่า ได้รับพร จาก องค์มหาเทพเบื้องสูง ให้เป็น เจ้าแห่งยักษ์ทั้งปวง ให้เป็น เจ้าแห่งภูตผีปีศาจทั้งปวงนะครับผมเรียกว่าคุมทั้งยักษ์คุมทั้งบรรดาภูตผีปีศาจเพราะว่ายักษ์บางตนบางเหล่านั้น มีจิตใจที่ค่อนข้างจะเกเรนี่แหละครับผม และบรรดาภูตผีปีศาจบางตนบางเหล่าก็มีจิตใจที่เกเรนั่นเอง เพราะฉะนั้น องค์ท้าวเวสสุวรรณจึงเป็นอธิบดีของยักษ์และก็เป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจนั่นเองนะครับผม ตั้งแต่โบราณกาลมาแล้วมีความเชื่อความศรัทธากันว่า การบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณนี้นะครับผม จะได้ขอพรท่านทางด้านโชคลาภนี่แหละครับผม ท่านที่บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะขอบารมีองค์ท่านนั้น เพื่อให้การเงินการทองไม่ติดขัด การงานก็เจริญรุ่งเรืองนะครับผม การค้าการขายก็เรียกว่าซื้อง่ายขายคล่องนั่นเอง ชีวิตก็จะประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่งขึ้นมานะครับผม เพราะฉะนั้น ความเชื่อความศรัทธาในการบูชาท้าวองค์ท้าวเวสสุวรรณก็จึงเป็นกระแสยอดนิยมอย่างไม่เสื่อมคลายนั่นเองนะครับผม ในสมัยแต่เก่าก่อนโบราณกาลนั้น คนไทยในยุคโบราณนิยมนำผ้ายันต์ซึ่งเป็นรูปยักษ์นี่นะครับผม ก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเอง ผูกไว้ที่หัวเตียงของเด็กเพื่อจะได้ป้องกันบรรดาภูตผีปีศาจวิญญาณชั่วร้ายทั้งหลาย ไม่ให้มารังควานแก่เด็กนั่นเองนะครับผม ก็เรียกว่าเป็นการป้องกันภัยจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายนั่นเอง ลักษณะขององค์ท้าวเวสสุวรรณที่เราได้พบได้เห็นกันเรียกว่าจดจำกันได้ดีนั้น ลักษณะของท่านนั้นเป็นยักษ์นี่แหละครับผม เป็นยักษ์สวมอาภรณ์ที่งดงาม มีมงกุฎนะครับผม สวมทรงอยู่ที่พระเศียรนั่นเอง แล้วก็การแต่งองค์ทรงเครื่องนี้สวยสดงดงามวิจิตรพิสดารมาก มีตบะมีอำนาจเป็นอย่างยิ่งนะครับผม ถือมือขวานี้จะถือกระบองยาวนะครับผม แล้วก็มียักษ์เป็นบริวารนั่นเอง แล้วตามตำนานได้กล่าวว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณหรือว่ายักษ์นี้องค์ท่านนั้นจะคอยปกปักรักษาพระพุทธศาสนา แล้วก็ผู้ที่ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่นเอง ดังนั้นเราจะเห็นว่าตามวัดวาอารามสำคัญต่างๆนี้ จะมีรูปปั้นขององค์ท้าวเวสสุวรรณเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยนี่แหละครับผม ประดิษฐานอยู่ตามวัดวาอารามต่างๆ เพื่อจะได้ปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองวัดวาอาราม ทรัพย์สมบัติของวัดก็ดี หรือผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เจริญศีลสมาธิภาวนาก็ดี ป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายยักษ์ ที่มีจิตใจไม่ดีงาม หรือภูตผีปีศาจมารังควานรังแกนั่นเองนะครับผม ท้าวเวสสุวรรณนั้น เทพเจ้าแห่งความร่ำรวย สัญลักษณ์ของมหาเศรษฐีนี่แหละครับผม มีความเชื่อกันว่า ท้าวเวสสุวรรณนั้นมีอำนาจทางด้านการเงิน เพราะว่าเป็นผู้ที่รักษาขุมทรัพย์ของแผ่นดิน เป็นมหาเทพแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นั่นเอง มีอำนาจในการประทานทรัพย์แก่ผู้ที่ปฏิบัติดี ประพฤติดีนี่แหละครับผม เพราะฉะนั้นความเชื่อความศรัทธาว่าผู้ใดหวังความเจริญในลาภยศทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนา จึง พากันบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าท้าวกุเวรนี้นั่นเองนะครับผม เราจะ ทราบกันได้ดีว่าหน้าที่ บทบาทหน้าที่ขององค์ท้าวเวสสุวรรณนั้น จะคอยดูแลปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา ปกป้องดูแล ผู้ที่นั่งสมาธิหรือว่าเจริญกรรมฐาน คอย ขับไล่บรรดาภูตผีปีศาจวิญญาณร้าย นอกจากนั้นยังแก้เสนียดอัปมงคล คุณไสยต่างๆ เรียกว่า ทั้งกันทั้งแก้ ได้หมดนั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นความเชื่อความศรัทธาว่าผู้ใดที่ บูชาองค์ท่านแล้ว โดยความศรัทธานั้นก็มักจะประสบความสำเร็จ มีโชคมีลาภ มีทรัพย์สินเงินทอง ตลอดกระทั่งพ้นภัยจากบรรดาภูตผีปีศาจร้ายทั้งหลายนั่นเอง นะครับผม สำหรับ องค์ท้าวเวสสุวรรณ เราก็จะสังเกตว่าในห้วงช่วงเวลานี้วัดวาอารามต่างๆที่สำคัญหลายๆวัด ได้ หล่อรูปเหมือน องค์ใหญ่บูชาประจำวัดก็มี ทำเป็นองค์เล็กๆสำหรับสาธุชน ห้อยติดตัว เพื่อปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง เรียกโชคเรียกลาภอะไรประมาณนี้ ก็เรียกว่าในขณะนี้ก็มีหลากหลายวัดนั่นเองนะครับผม แต่สำหรับ องค์ท้าวเวสสุวรรณที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้ เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ ของวัดแจ้งหรือว่าวัดอรุณราชวราราม นะครับผมกรุงเทพมหานครนั่นเอง สำหรับวัดอรุณที่เราเรียกกันภาษาบ้านๆว่าวัดแจ้ง วัดอรุณนี้ สร้างขึ้นในสมัย อยุธยาโน้นแหละครับผม มาเรียกกันว่าวัดแจ้งก็โดยเหตุที่ว่าในสมัยช่วงปี 2310 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเมื่อชนะศึกแต่ว่ากอบกู้บ้านเมืองแล้วพระองค์ก็ พากองทัพเสด็จมาที่วัดแห่งนี้เป็น ช่วงเวลา แจ้งพอดี สว่างพอดี จึงเรียกกันว่าวัดแจ้ง มาตราบเท่าทุกวันนี้นะครับผม แล้วก็วัดแจ้งวัดสำคัญวัดนี้ นอกจากความเก่าแก่โบราณกาลแล้ว ใน ช่วงห่วงเวลา ยุคสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่3นี่แหละครับผม พระองค์ทรงมีพระราชดำริให้สร้าง ยักษ์ขึ้นมา2ตนนะครับผม ที่วัดแจ้งแห่งนี้เพราะฉะนั้นบางทีเราก็จะได้ยินคำว่ายักษ์วัดแจ้งยักษ์วัดแจ้งนั่นเอง แต่ว่า เมื่อการเวลาผ่านมา ในช่วงปี 2473 ปรากฏว่าเกิดฝนตกหนัก เกิด พายุลมแรง นะครับผมแล้วก็ อสนีบาตนี้ได้ เปรี้ยงปร้างลงมาทำให้ยักษ์ของวัดแจ้งนี้ได้ชำรุดไปนั่นเอง ในห่วงช่วงเวลา 2473 ท่านเจ้าประคุณเจ้าอาวาสองค์ที่10ของวัดแจ้ง หรือว่าวัดอรุณนี้คือท่านเจ้าประคุณหลวงปู่นาคนั่นแหละครับผมหลวงปู่นาคท่านเป็นพระเรียกว่าเกจิอาจารย์ที่ มีพลังจิตสูงมีบารมีสูง เรียกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังในห่วงช่วงเวลานั้นนั่นเองโดยเฉพาะเป็นต้นตำรับของตะกรุดหนังหน้าผากเสืออันโด่งดังไปทั้งประเทศถึงต่างประเทศเนี่ยแหละครับผม จึงได้ทำพิธีหล่อ บูรณะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำพิธี เรียกว่าถูกต้องตามหลักราชประเพณีโบราณนั่นเองเพราะฉะนั้นยักษ์วัดแจ้งหรือว่าท้าวเวสสุวรรณซึ่งถือว่าเป็นคู่แรกของเมืองไทยก็ว่าได้นะครับผมจึงมีความศักดิ์สิทธิ์ตราบเท่าทุกวันนี้นั่นเอง การเวลาผ่านมา เรียกว่า250 ปีผ่านมานี้มาถึงยุคปี 2564 ทาง ท่าน เจ้าคุณเจ้าวาดวัดแจ้งหรือว่าวัดอรุณจึงดำริสร้าง องค์ท้าวเวสสุวรรณหรือว่ายักษ์วัดแจ้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะได้ให้ศรัทธา สาธุชนญาติโยมได้สละปัจจัยทรัพย์สินเงินทองบูรณะ ถนนโบราณ ในวัดอรุณนี่แหละครับผมขึ้นมาให้สวยสดงดงาม ดังเดิมนั่นเอง จึงได้มีการทำพิธี พุทธาภิเษกรูปเหมือนทั้งองค์หรือว่าบูชาก็มีแล้วก็รูปเหมือนท้าวเวสสุวรรณสำหรับติดตัว ก็มีนะครับผมในวันที่ 26 เดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2564 เรียกว่า เป็นพิธีใหญ่เป็นมหามงคล ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองนะครับผมมีหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ มาอธิษฐานจิตปลุกเสกอยู่หลายรูปด้วยกัน อาทิเช่น ท่านเจ้าพระคุณ หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีอย่างนี้เป็นต้น นะครับผม นอกจากนั้นก็ยังมีหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนเมืองนครสวรรค์อย่างนี้เป็นต้นนะครับผม นอกจากนั้นก็มีท่านเจ้าพระคุณหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนเมืองกาญจนบุรี มาร่วมอธิษฐานจิตพุทธาภิเษกด้วยอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น รูปเหมือน องค์ท้าวเวสสุวรรณของวัดอรุณหรือว่าวัดแจ้งนี้จึงได้รับความนิยมนะครับผม สำหรับ องค์ที่แอดมินนำมาประกอบรายการ นี้สร้าง 19,999 องค์มีความสูง 1.5 นิ้วนี่แหละครับผม ก็เรียกว่า กำลังงาม เลี่ยมออก แขวนออกนอกเสื้อเรียกว่าเด่นเป็นสง่ามีตบะบารมีมากนั่นเองเดี๋ยวเราลงกล้องดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันละครับผม เริ่มจากกล่องที่บรรจุ วัตถุมงคลทิพย์ ยักษ์วัดแจ้งหรือองค์ท้าวเวสสุวรรณนี่แหละครับผมเป็นกล่องสี่เหลี่ยมสีขาวสวยสดงดงาม ลบมุม ทั้งสี่ด้านนั่นเอง มุมบนด้านซ้ายและด้านขวาจะเป็น ลวดลายไทยลงทองนะครับผม สวยสดงดงามถัดลงมานั้นจะเป็นหนังสือไทยลงทองตัวโค้งๆนี่แหละครับผมเขียนว่า วัดอรุณ ราชวราราม ราช วรมหาวิหารนั่นเองตรงกลางนั้นเป็นโลโก้ สัญลักษณ์ของวัดแจ้งหรือว่าวัดอรุณริมแม่น้ำเจ้าพระยาโลโก้นี้เป็นที่รู้จักของ นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศเรียกว่าดังไปทั่วโลกนั่นเองนะครับผมถัดมานั้น จะเป็นนามพญายักษ์วัดแจ้ง ลงทองเนี่ยแหละครับผม รุ่น มหาโภคทรัพย์ก็แสดงว่าวัตถุประสงค์เพื่อให้บังเกิด ความมั่งคั่ง ร่ำรวยนั่นเอง จะได้กินอิ่มนอนอุ่นนั่นเองนะครับผม ถัดมานั้นเป็นเลขถ่าย 26 ธันวาคม 2564 เรียบง่ายแล้วก็ชัดเจนนั่นเองนะครับผม สำหรับด้านในนั้นจะบรรจุ องค์ท้าวเวสสุวรรณ บน โฟมกำมะหยี่สีเขียว เย็นตานี่แหละครับผม ท่านจะเห็นว่า องค์ท้าวเวส ท่านสวม นะครับผมมงกุฎ สวยสดงดงาม วิจิตรพิสดาร พระพักตร์นั้น เปี่ยมไปด้วยเมตตาและตบะบารมี เป็นที่น่าเกรงขามอย่างยิ่งนั่นเองนะครับผม แต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศเต็มพระยศนี่แหละครับผม มือขวา และก็มือซ้ายจะถือกระบอง อันเป็นสัญลักษณ์ ของมหาอำนาจนั่นเอง ลวดลาย วิจิตรพิสดารสวยสดงดงามแล้วครับผม เรียกว่างามทั้งศาสตร์และศิลป์นั่นเอง ความสูง 1.5 นิ้วนะครับผม ความสูง 1.5 นิ้ว ต้องเรียบออกนอกเสื้อสวยๆงามๆแล้วครับผม 19,999 องค์ เนื้อทองแดงเนี่ยแหละครับผม จะต่อโค้ดอยู่ทางด้านมุมที่พื้นนี่แหละครับผมข้างๆกระบองด้านซ้ายมือเรา จะมีโค้ดคมชัดลึก ด้านขวาจะเป็นตัวเลขกำกับแล้วครับผม จะมีหมายเลขกำกับนั่นเอง ท่านใดที่มีองค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้ว นำไปเลี่ยม น้อมสู่กายสู่ใจนะครับผม เรา จะได้พึ่งบารมี องค์มหาเทพนี่แหละครับผม ให้การดำเนินชีวิตของเรานั้น เรียกว่า ดวงชะตาเปิด ชีวิตเปิด ทำมาหากินขึ้น ทำมาหากินคล่องตัวนั่นเอง ป้องกันภัยอันตรายทั้งปวง ทั้งที่ มองเห็นด้วยตาเนื้อ แล้วก็ภัย เกิดจากสิ่งลึกลับทั้งหลายนั่นเองนะครับผม ช่วยขจัดปัดเป่าเรียกว่าทั้งกันและแก้นั่นเอง ด้านหลังก็สวยสดงดงามนะครับผม นึกถึง เมื่อหลายปีก่อน ยอดนิยมกระแส องค์พ่อจตุคามรามเทพ เรียกว่าโอ้โหสมัยนั้น เป็นที่ฮือฮาสุดยอดนะครับผม ไม่ว่าจะมีการพุทธาภิเษกในพื้นที่ ชายขอบของกรุงเทพมหานครแอดมินก็มักจะ ต้องไป เข้าพิธี องค์พ่อจตุคามรามเทพแล้วครับผม แต่ละท่านแต่ละคนนั้นแขวนเหมือนแขวนแผ่นซีดีนี่แหละครับผม5 องค์ก็มี แต่ก็มีความสุขในยุคนั้นนะครับผมยิ้มแย้มแจ่มใส ถึงจะองค์ใหญ่ขนาดไหนก็เรียกว่าแฮปปี้นั่นเอง เป็นที่ยอมรับกันล่ะครับผม ข้างหลังด้านหลังนี้สวยสดงดงามวิจิตรพิสดาร ยักษ์วัดแจ้งเรียกว่า สร้างจากพระราชดำริล้นเกล้ารัชกาลที่3เรียกว่าเป็นยักษ์คู่แรกของเมืองไทยก็ว่าได้นะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ มีเมตตาธรรม ได้กดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับผม กราบขอบพระคุณล่วงหน้า สำหรับบางท่านที่คิดว่าจะมีเมตตาธรรมและคิดว่าจะกดติดตามให้กำลังใจเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณล่วงหน้าด้วยนะครับผม อันนี้เป็นฐาน ดูการชักร่องตะไบสวยสดงดงามนะครับผม อันนี้ภาพรวม ชัดเจนแล้วครับผม ขอกราบอาราธนาอำนาจเดชะบารมี อิทธิบารมี บุญญาบารมี แห่งองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ หากแม้ว่าพระองค์ทรงทราบโดยญาณวิถีอันใด ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาปกปักรักษาปกป้องคุ้มครอง อำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้ ขอให้มีชีวิตจิตใจร่มเย็นเป็นสุข มีความเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ทั้งทางโลกและทางธรรม หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข ขอให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ปรารถนาสิ่งใดขอจงได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาเนืองนองอย่าได้ขาดสาย ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนนั่นเองคำว่าไม่มีจงอย่ามีแด่ทุกท่าน ขอกราบอาราธนาอานุภาพบุญญาบารมีอิทธิบารมีแห่งองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ ขอได้โปรดเมตตาแผ่พระรัศมีแผ่พระกระแสจิตแผ่อิทธิบุญญาบารมี เข้ามาอำนวยช่วยเหลือให้ทุกๆท่าน ได้เลื่อนฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่สูงส่งสุขสบายยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วหน้ากันเทอญ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจังไรจงมาลายหายไปสิ้น จงมีแต่ความเป็นสวัสดิพิพัฒนมงคล มีโชคมีลาภมีเมตตามหานิยมตลอดสาย ด้วยเทอญ ในช่วงท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ